เอากรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว เอ้ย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  ยังมาต่อหัวครับยังมาต่อหัว
หาสองไม้ครับหัวจะมาต่อเขาเนี่ยนะครับ
ยังมาต่อเขาครับยังมาต่อเขา สงสัยจะได้ไปฝึกภาษาครับ
สงสัยจะไปพร้อมกันนะครับ
<laughs> ยังมาต่อหัวนะครับยังมาต่อหัว
เขาก็สวย
ระวังหัวก่อนนะครับ
โตเลย
ครับจับวัวนะครับ
เมื่อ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  หาเบี้ยวิ่งแล้ว